คาถาแก้อาคม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญานัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตังเขมัง วิปัสสิตังนะมามิหัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ใช้สวดภาวนากับน้ำแล้วนำมาดื่มและอาบ ถ้าหากรู้สึกว่าร่างกายจิตใจไม่เป็นปกติ กระวนกระวาย ซึ่งอาจจะถูกของได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายเฮอร์เบิล สามสิบ แคปซูล ราคาพิเศษ สอบถามได้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้า เก้า หนึ่ง